อะไร อะไรนุ
เอาใส่ไปใส่ไป
อะไร
ลองลองสับสามชาติโชว์ดิ
ไปไปโชว์สามช่าเลยดิ
อ่า
มีลมมาดิ
มีอยู่ เดี๋ยวมาโชว์มาชมมาฟังนะครับ ติดการสับสามช่าของเอี๋ยว ลั่นทุ่ง วันนี้สับให้พวงมาลัยหักข้างๆนะครับ ลมเสีย รอลมก่อนแป๊บนึง เจ้าของอยู่นี่ครับมั่นใจแค่ไหนครับเสียนุ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกครับแต่ผมอยากได้ครับ
อย่างนี้เหรอเจนุ แบบนี้เหรอ
ลมเหมือนแล้ว เหมือนแล้วล้มอ่ะ <laughs>
เอารู้ อันพูดนี้
อะไร
ไอ้ไอ้ใส่สองทางบ่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ว่าอายุทำไมลมมันปุ๊บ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 
แล้ว มามาเขาปั๊มลมรอแล้ว
ไหน
ไปกันไหน
ไปไปไป เอาเอาเชิญเชิญเชิญ
ไหนคันไหน
ไปกันไหน
ไหน
ตู้แอร์ ขายตู้แอร์แหม
ตัวเอมันบีบยังไง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ทางเดียว
ลมมันไม่มี
ไหนไหนกันไหน
ไหน คันไหนเยอะ
โอ้เขามีถังลมอยู่เขาบอกว่ามีถังลมอยู่โอ้ยนึกว่าให้ไปสับแต่
เดี๋ยวก็สนุกสนานกันไปครับ
ยอดสุดยอด
เพ่เพ่ สามช่าให้หน่อยครับ สามช่าให้หน่อย อ้าว สามช่าเป็นเปล่า ไอ้สามช่าด้วยหน่อยดิ
อ้าวอ้าวอย่านะเขาจัดให้นะพี่
อ้าว สามช่าเป็นเปล่า แก้ว ใช่ไหมเหมือนวุ่นวายอ่ะ
วุ่นวายทั้งงานบอก
ใช่วุ่นวายเฉพาะทีมงานเรานะเนี่ย คนอื่นเขานั่งอยู่บนโต๊ะเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย แปลกมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เขานิ่งอยู่
ใช่
หาหาเป้าหมายอยู่หาเป้าหมายก่อน
เราเราหาเป้าหมาย นู้นต้องให้คันนั้นเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะเขาบอกอย่านะอย่ามาฝั่งนี้นะ
ทำไมอ่ะ แล้วถามก่อนวันนี้บัดดีบัดดีกี่รอบแล้วเนี่ย เจอกันสวัสดีครับ
ลูกพี่รถไถห้างก็เดี๋ยวจะแกลงมา
ฮะ
รถไถห้างก็เดี๋ยวจะแกลงมา
มันห้าง
ถ้าทางไงกับลงมาเนาะ
คันเร่งคันเร่งมันหลุด
การได้การเล่นมารู้จักกับลง ลงกันนั่นลงแล้ว
นี่เราก็ รอ นักดนตรีครับ check sound เดี๋ยวเรามาดูหางเครื่องครับ สวัสดีครับ เรามาดู นักดนตรีวงอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่นการดนตรีครับ
อะไรนะ
ญี่ปุ่นการดนตรี
อ๋อ วันนี้เล่นกี่ชั่วโมงวันนี้
เล่นจากบ่ายโมง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็น
ใช่ครับ
โอ้โหจวดจ้าดเลยวันนี้ อันนี้ก็รอเวลานะครับ เช็ค sound ของ อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับอุปกรณ์แต่ละชิ้น เบสเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเช็คมอนิเตอร์กีตาร์นะครับ เบสเบสเบส โอเค พอไหมเฮ้ย เบสพอไหมเบส ต่อไปก็จะเป็นคีย์บอร์ดเอ่อเครื่องดนตรีประมาณ สี่ชิ้นครับสี่ชิ้น กับเอ่อบล็อกนะครับอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ก็รอ รอเวลา รอเวลานะครับ อันนี้ก็จะเช็คมอนิเตอร์บนเวทีนะครับ เช็คมอนิเตอร์ เราได้จวดจ้าดกันแน่นอน อันนี้ก็เช็คมอนิเตอร์แต่ละชิ้นนะครับแต่ละชิ้น แล้วก็จะเช็ค sound พร้อมกัน ทำไมถึงต้องตัดออก อ๋อ ทำไมถึงต้องตัดออกก็เพราะว่ามันแตก ถ้าถ้าเราไม่ตัดออกมันจะลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆเราต้องตัดตัดตรงที่มันแตกออก ตัดตัดตรงที่มันแตกออกนะครับ ตัดออก น่าจะร้าวมาทางนี้ น่าจะราวมาทางเนี้ย นี่เรารอ check sound เอ่อ เอาเร็วๆหน่อยเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วด้วยนี่ เอาเก้าอี้นั้นเป็นไรอ่ะ ฮะ หัก อ้าว สูงไปไหมนั่นอ่ะ นี่เรามาดูสาวๆนะครับหางเครื่องนะครับ นักร้องมาถึงก็จะต้องกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ หางเครื่องสี่คนนะครับ เริ่มอายแล้วครับพอเจอกล้องแล้วก็จะเริ่มอายครับ นักร้องก็ประมาณสองคน แล้วก็หางเครื่องวันนี้จวดจ้าดกันแน่นอนนะครับที่เอ่อร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็งานบุญ เฮ้ยโจกได้ไหมเนี่ยพวก รถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ กองกัน มี เหน็บหลังอีกมีข้างหลังอีก เยอะแยะมากมายครับมางานบุญวันนี้ก็ กองทรายกองหินนะครับเท่าที่เราได้นะครับก็ขอโมทนาสาธุทุกท่านด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน นะครับ งานบุญครั้งต่อไปแต่ยังไม่ทราบว่าที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ รอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคน นะครับที่ให้กำลังใจกัน มาเสมอนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ